เอาเบิ่ง เบิ่งความใหญ่ของบักเกียว หนึ่งปีกับเจ็ดวัน เสี่ยซื้อมาให้ใส่ดีๆ ก็กะกัดขาดเบิดเด้ แม่นแต่ปลอกคอ ปลอกคอก็ยังสิกัด ไอ้เรื่องกัดนี่ไว้ใจเกียวนะคะ เปซื้อมาจักว่าจักอัน มันก็กัดขาดเบิด ยามมื้อแลงนอนเฮาต้องเสี่ยงเด้ เนี่ยมันสิ มันมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง เบิ่ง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 เดี๋ยว เนี่ยเห็นบ่ มันเป็นด่าง เห็นบ่ ข้อยซื้อยามาให้มันกินเม็ดละห้าร้อยพู้นเดะนี่ เห็นบ่ เนี่ยกำลังสิเซาแล้วนี่ คันแม่นบ่เห็นก่อน คันบ่สังเกต บ่ได้ซื้อยามากิน โอ้ย จะแม่นหมาก็จะเป็นขี้เหี้ยน เอาไปหาหมอบ่ได้ มันเอาไปยาก มันตัวใหญ่ เอาไปแล้วมันวินรถ มันน้ำลายไหล เหี่ยว ขี้แตกเหี่ยวเหี่ย อีโตนมันก็เลย อั่น ไปถามยานำหมอมาให้กิน เม็ดละห้าร้อยอยู่ได้เดือนกว่าว่าซั่นพี่น้อง คันบ่เซาค่อยไปซื้อมาให้เพิ่นกินอีกเนาะ จั่งใดได้แล้วเลี้ยงแล้วก็ฮัก กินข้าวก็บ่ได้กินเดะเนี่ยข้าวเปล่า กินกระดูกต้มโครงไก่ ปิ้งไก่ ต้มเนื้อพู้นเดะเพิ่นน่ะ ข้าวเปล่าเพิ่นมาสิกิน กับอาหารเม็ด บ่แม่นธรรมดาเดะหมาเทวเทวดาเดะนี่ เพิ่นเปิดวันเพิ่นเกิดวันที่แปดจ้ะนี่ เกิดวันที่แปดธันวา เจ้าของผู้เลี้ยงเกิดเก้าธันวาเด้อจ้ะ ก็สิฮักเพิ่นหลาย <laughs> อะเกียวเกียวเกียวอะเกียวเกียวเกียวอะเกียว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 